ที่มานั่งร่วมงานกันในวันนี้ ใครไม่เข้ามาพลาดแล้ว
ลำดับต่อไปนะคะทีมงานนางสาวไทยจังหวัดแพร่ จะทำการขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่คุณหญิงค่ะ
ของน้องปัณรัตน์นะคะที่ได้ก้าวสู่ เรียกว่าจุด สูงสุดจุดหนึ่งนะคะในการได้รับเกียรติคัดเลือกเป็นนางสาวไทย จังหวัดแพร่นะคะซึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแล้วก็อยากจะบอกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าน้องปัณรัตน์นั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่สวยแต่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นผู้ที่มีจิตใจดีนะคะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อและก็เป็นห่วง คนรอบกาย นะคะ ยังไม่พอ ยังเสียสละทำงานเพื่อสังคมส่วนรวมนะคะอย่างมากเห็นเป็นผู้หญิงบอบบางเช่นนี้เวลาออกไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะแดดออกขนาดไหนน้ำจะท่วมขนาดไหนน้องก็ลุยไปทุกที่นะคะ ซึ่ง ดิฉันเองก็ยังทึ่งเพราะตัวเองเนี่ยลงพื้นที่หนักๆเป็นเรื่องที่เคยชินแต่ไม่คิดว่าน้องที่ รูปร่างเล็กนิดเดียวนะคะแล้วก็มีความสวยงามกับไม่ได้ห่วงผิวพรรณไม่ได้ห่วง แดดห่วงฝนเลยลงไปลุยช่วยชาวบ้านด้วยความจริงใจนะคะตรงนี้คือความสวยงามภายในและก็อยากจะพูดถึงคุณสมบัติสุดท้ายก็คือความเก่งจากการที่ได้สัมผัสได้ร่วมงานทำงานกันมาปีกว่า2ปีเนี่ยนะคะ น้องมีความเก่งนะคะ ด้านความรู้ด้านการศึกษาดีอยู่แล้วแต่เป็นผู้ที่ ไขว่คว้าหาความรู้แบบเรียนไม่รู้จบนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่เพียบพร้อมนะคะก็ต้องถือว่าน้องปัณรัตน์นั้นมีความเพียบพร้อมทั้งความสวยงามภายนอกนะคะ จิตใจที่งดงามและก็ความเก่งนะคะความฉลาดนี่คือสิ่งที่ พวกเราภูมิใจค่ะในฐานะเป็นผู้หญิงไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าน้องจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
น้องไข่มุกมีอะไรจะกล่าว มี
ก็วันนี้ขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณหญิงสุดารัตน์ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแต่งตั้งนะคะนางสาวไทยแพร่นะคะในวันนี้ค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเวทีสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนอันนี้ก็ได้มีโอกาสลงอีกเวทีหนึ่งค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากค่ะเพราะว่านางสาวไทยค่ะเป็นเรียกว่าเป็นเวทีที่อยู่มานานแล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานเป็นเวทีที่ทรงเกียรติมากๆเลยค่ะได้รับโอกาสนี้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
หลังจากนี้น้องไข่มุกเตรียมตัวยังไงสู่เวทีใหญ่เลย
ก็ มีเทรนการเดินค่ะการตอบคำถามค่ะแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มค่ะ
มีจากที่แบบคำชมต่างๆแล้ว มีอะไรที่ทางคุณหญิงอยากจะบอกกล่าวกับน้องไหมครับ ว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องสมาธิหรือเรื่องอะไรการเตรียมการอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกน้องว่าจริงๆแล้วเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ความอดทนของน้องอยู่แล้วนะคะจากการที่ได้เคยร่วมงานกัน ก็ต้องบอกว่า น้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเสียสละดีอยู่แล้ว การที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดในเวทีต่างๆนั้นย่อมมีคู่แข่งมากมายย่อมมีอุปสรรคมากมาย ก็ไม่อยากให้น้องท้อแล้วก็อย่ามองคู่แข่งเป็นศัตรูแต่ให้มองคู่แข่งว่า เขาเป็นพลังที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีความมุมานะเพียรพยายาม ทำได้ดี กว่าวันนี้นะคะในทุกๆด้าน ก็ เชื่อมั่นค่ะว่าน้องไข่มุก จะไปถึงจุดสูงสุด ที่คาดหวังในแต่ละเวทีได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ